นะครับตอนนี้ V ก็ยังมีการแข่งขันอยู่ก็ยังพอมีการเล่นอยู่ดูว่าจะได้อะไรใบนี้เป็นใบโฆษณานะครับ เปิดมาเลยเป็นต่อไป Shadow Paladin ครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งกาจสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ รีวิวการ์ดแวนการ์ด Overdress แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดการ์ดเสริมของการ์ดแวนการ์ด V นั่นเองนะครับกับ D-VS02 นั่นเองนะครับนะก็ถึงจะเป็นชื่อ Overdress ก็จริงนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นชุด booster ที่ออกมาเพื่อทำให้ Format V เนี่ยเล่นได้นะเพราะว่าในช่วงตลอดเนี่ยระยะเวลาที่มันเพิ่งขึ้น Overdress ใหม่ๆนะครับตอนนี้ V ก็ยังมีการแข่งขันอยู่ก็ยังพอมีการเล่นอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยทำการออกการ์ดชุดนี้มานะครับซึ่งก็จะไปคล้ายกับตัว VS01 นั่นแหละนะครับก็คือเอาไอ้ตัว VS01 อ่ะไอ้ clan ไหนที่มันยังไม่มีนะครับเขาก็จะมาใส่ในชุดนี้ให้นะครับก็ตัว Liberator Prominence Core นะครับแล้วก็ด้านหลังเห็นว่าเป็น Raging Form Dragon นั่นเองก็เป็นตัวยอดนิยมนะครับผมแล้วก็ยังมี clan อื่นอีกมากมายเนี่ยโหถึงแบบโอ้โหไม่รู้กี่สิบ clan เลยแล้วก็มีการ์ด reprint G Zone นู่นนี่นั่นมากมายแล้วก็ฮีลเกรด 3 ที่มีความสามารถในการหยุดยั้งฝ่ายตรงข้ามไม่ให้เขาสามารถทำ damage ตอนที่เขาขึ้นเกรด 3ในคนแรกได้นะเปิดเข้ามานะครับกล่องก็ยังเป็นกล่องเปล่าไม่มีอะไรนะครับและที่สำคัญก็คือซื้อ1กล่องยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นชุด booster ชุดเสริมนั่นเองนะ ก็ ถ้าเกิดใครอยากเปิดชุดนี้ก็แนะนำว่านะครับเปิด4กล่องหาคนหารหรือว่าถ้าเกิดใครเล่นหลาย clan เนี่ยก็ อาจจะต้องแบบว่าไม่ต้องหาคนหารก็ได้ถ้าเกิดเล่นหลาย clan นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกจริงเนี่ยก็ ลองไปดูแล้วกันนะว่าตามร้านค้าที่เราซื้อเนี่ยเขามีแบบว่าจัดชุดแยกอะไรไว้ให้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อแบบนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าการ์ดสุ่มหลังกล่องแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้ลุ้นนะเดี๋ยวขึ้นการ์ดสุ่มก่อนมีอะไรบ้างตามนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรใบนี้เป็นใบโฆษณานะครับ เปิดมาเลยเป็นปุ๊บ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 โอ้ ได้เป็น VSR นะครับของ Shadow Paladin โอ้โหใบนี้ของดีนะครับผมโอ้โหกรอบทองมาเลยสวยงามนะโอ้ยสุดยอดนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายใบมากเลยนะครับแต่ว่า นี่แหละครับ Raging Form คิดว่าน่าจะเป็นใบหนึ่งที่หลายคนต้องการนะเพราะว่าสายนี้คือมันเท่เท่มาตลอดนะครับเท่มาตั้งแต่ยุคเก่านู่นแล้วนะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับ การ์ด G Zone จริงๆเองใครที่แบบว่ามาเพิ่งยุคมาแบบยุคหลังๆเนาะก็จะไม่รู้ว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่าเกรด 4 เป็นการ Strike Generation อยู่นะก็คือเป็นการเล่นใน format ของ Normal Fight หรือว่าที่จะรู้จักกันในนามเดิมของตั้งแต่ใครเล่นที่เหมือนจะรู้จักในชื่อของ Premium Fight เนาะก็คือแบบใส่การ์ดได้ทุกชุดแต่แหละนะครับผมก็จะมีการ์ดแบบว่า รีพวกของจำเป็นว่าจะเป็น G Guardian เป็นตัวตอนนี้ส่วนใหญ่จะรีเป็นตัวแบบว่าเป็นตัวเล่นนะครับตาม VS อะไรก็คือแบบว่าเอาเป็นของที่แบบว่าใช้จำเป็นใช้เล่นจริงๆอย่างเงี้ยครับก็จะรีมาให้นะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นของรีเนาะการ์ดพวกนี้มันคือเอาเป็นแบบฟอยล์เป็นแบบเรืองแสงหมดแล้วนะครับก็จะเอาเป็นแบบธรรมดานะครับก็ใครตามไม่ทันหาไม่ได้ก็อยากลองสัมผัสลิ้มรสชาติความสนุกในพรีเมียมนะครับก็นี้จะเป็น G Zone นะครับมีประมาณนี้ให้ดูอีกครั้งนึงแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเร็วๆเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูชุดหลักกันในกล่องนี้กันมากกว่านะครับ มาดูกันเลยว่าแต่ละ clan เนี่ยเขามีตัวใหม่อะไรมาบ้างแล้วก็มีลูกเล่นอะไรกันบ้างก็ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าขอตัวเกรด3หลักแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดพูดหมดทุกใบเนี่ยก็คือ คงจะแบบไม่ไหวนะครับคลิปเรายาวเหยียดกันแน่นอนนะจริงๆเอาแค่แบบว่าตัวเกรด3ก็พอจะรู้ concept ของสายใหม่วิธีการเล่นนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ อีกอันนึงเนาะจะให้ดู heal trigger นะครับซึ่ง heal ทุกอันเนี่ย ถึงหน้าตามันจะต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็น heal เกรด3นะครับที่มี shield 15,000แล้วก็ skill เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็ต่างกันแค่รูปร่างแล้วก็ clan นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างสักใบหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อแบบว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็คือ อย่างเนี้ยเป็น heal ของแกรนบูนะครับกับแบนชีผู้ร่องทะเลนั่นเองนะความสามารถแรกครับ auto คือเมื่อตัวเนี้ยเข้าสู่ช่อง guardian จากบนมือนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่เคย ride เกรด3หรือสูงกว่าใน fight นี้นะครับถือว่าในการเล่นเกมครั้งนี้แหละทำความสามารถ1อย่างด้านล่างนะครับก็คืออันแรกเนี่ยเลือกแวนการ์ดคุณ1ใบนะตัวนั้นรับ power บวก 10,000 เลยนะแล้วบวกเป็นจนจบ turn เลยด้วยนะครับอันที่2คือ เลือก unit ของคู่แข่ง1ใบตัวนั้นรับ critical -2 จนจบการต่อสู้นั้นนะครับก็เอามาแบบว่าเวลาที่เราทราบกันดูนะแวน V นะครับถ้าเกิดว่าใครขึ้นเกรด3ของแวน V ก่อนเนี่ยหรือว่าใน พรีเมียมอะไรเงี้ย นะครับมันจะทำให้เกมมันจะค่อนข้างนำมากเขาเลยแบบว่าออก heal ตัวเนี้ยมาค่อยมาแบบ คอยที่จะหยุดยั้ง การเล่นของฝ่ายตรงข้ามที่จะโถมกระหน่ำใส่คนที่เริ่มทีหลังนะครับนะเมื่ออย่างเนี้ยลง บนสนามในช่อง rear guard ใช่ไหมถ้าเกิด damage ของคุณเนี่ยมีการ์ด0ใบนำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ damage zone อ่ะทีนี้หลายคนที่เล่นอาจจะงงว่าเฮ้ยการเอา damage เนี่ย ที่แบบว่ามี0ใบเข้า damage zone มันดียังไงครับคือด้วยความที่การ์ดแวนการ์ดใน format V อะไรอย่างเงี้ยเนาะการที่แบบว่าเราปล่อย counter blast ให้เขาเล่นอะไรเงี้ยในการเล่นอ่ะบางอันนะถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเราเริ่มทีหลังเนี่ยแล้วเราปล่อยให้เขาเอา damage เราปล่อย damage เขาเนี่ยเวลาเขา ride ขึ้นเกรด3ก่อนเนี่ยคือส่วนใหญ่อ่ะเวลา มันจะเล่นได้อ่ะมันก็จะมี counter blast ใช่ไหมเขาก็จะแบบแบบเวลาเล่นเขาแบบว่าไม่ยอมโจมตีเพราะอีกฝ่ายเขามี counter blast ในการใช้อะไรเงี้ยตัวนี้มันก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่บอกออกมาให้แก้ในช่วงนั้นด้วยก็เลยเป็นว่าวางปุ๊บวางไว้แล้วก็ยิง1 damage ใส่ตัวเองเนี่ยเพื่อแบบว่าให้มีการเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาง่ายคือมันเป็น heal ที่ออกมาเพื่อแก้สถานการณ์ในหลายๆอย่างนั่นแหละครับผมนะก็จะมี skill เงี้ย หมดเลยนะครับผมส่วน clan พวกเนี้ยใครที่ยังไม่เคยเห็นว่าเอ้ยไอ้ clan ของฉันมันหายไปไหนจริงๆมันเคยออกมาแล้วครับใน D-VS02 ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะ เรามาเริ่มมาดูกันดีกว่าว่าเกรด3ของแต่ละ clan ที่ออกมาในเนี้ย จะมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าจะมีเกียร์โคนิเคิลที่เป็นเกรด4เนาะเอาเกียร์เอาขึ้นอันแรกเลยดีกว่านะครับผมนะกับมังกรกาลอวกาศ Chronos Command Dragon นะครับ Chronos Command เนี่ยเป็น unit เก่าแก่ตัวหนึ่งของเกียร์โคนิเคิลนะครับก็เขาสามารถที่ เมื่อตัวนี้ลงสนามบนช่องแวนการ์ดเนาะ counter blast 1แล้วก็ soul blast 1นะครับทิ้ง การ์ดจากบนมือคุณ1ใบเนาะนำ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งเนี่ยไปเรียงใต้กองการ์ดตามลำดับตามใจชอบนะครับแล้วก็ดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยแล้วเลือกการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดของคุณนะครับก็คือเป็นตัว unit ที่แบบว่าตัดเกมปูสนามนะครับหลังจากที่ ส่วนใหญ่เราจะเจอในการเล่นกับโคโนเจ็ตใช่ไหมอันนั้นก็แบบว่ามันจะแบบโจมตีเนาะนี่จะแบบแนวปูสนามนะครับแล้วก็ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามันตี hit van ใช่ไหมคู่แข่งนั้นนำ rear guard ทั้งหมดของตัวเองนะครับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดแล้วก็ ตามลำดับนะครับตามใจชอบได้เลยนะจะเป็นอย่างนี้แหละก็จะออกแนวตัดเกมซะมากกว่านะครับแล้วก็มี heal มีอะไรมากเกียร์1เกียร์2ก็จะเป็นตัว support ของเกียร์โคนิเคิลนะครับ แกนบูนะครับผม กับ คุณนาโจสลัดหนุ่มพิโนนัวนะครับผมเป็นความสามารถ continue ใน turn ของคุณนะครับเขาบอกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดคุณจะได้ power บวก 5,000จำนวน rear guard drop zone ของคุณทุก3ใบถ้าโม drop เนี่ยของแกนบูก็ไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นสไตล์การเล่นของเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็อันที่2คือ แวนการ์ดครับ1ครั้งต่อ turn เมื่อโจรสลัดแบบพิโนบรันนะครับลงสนามบนช่อง rear guard ใน turn ของคุณนะ soul blast 1แล้วก็ทิ้งการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดเนาะแล้วก็ทำงานความสามารถของ trigger ของการ์ดที่ทิ้งไปทั้งหมดนั้นนะครับผมก็แบบว่า อ่ะพิโนบรันก็คือตัวนี้เนาะก็ มันจะเป็นการที่แบบว่าหลายคนประสบปัญหาของแกรนบูที่แบบว่าเฮ้ยโมการ์ดจะมาใช้เนี่ยแม่งโม trigger ลงไปก็นี้ก็แบบว่าถ้าเกิดโม trigger ผมก็แบบtrigger ติดนะครับอะไรประมาณนั้นนะ โอเค ต่อไปครับกับศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ชาโนนะครับตัวอดีต break ride ของเรานะครับก็ มาให้เราเล่นในกล่องนี้แล้วเช่นกันนะกับความสามารถที่แวนการ์ดหรือ rear guard ก็ได้นะครับ1ครั้งต่อ turn เมื่อตีเนี่ย counter blast 1จั่ว1ใบทิ้งการ์ด1ใบจากกองนะครับผม แล้วก็ทำความสามารถด้านล่างตามประเภทของการที่ส่งลง drop zone ไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าอยู่เนี้ยอยู่บนช่อง แวนการ์ดนะครับทำงานความสามารถทั้ง2อย่างแทนการโดยไม่สนใจประเภทของการ์ดนะครับอันแรกคือถ้าเกิดเป็น normal unit เนาะ เลือก rear guard ของคุณเนี่ย2ใบแล้ว unit นะ power บวก 5,000 จบ turn เนาะแล้วก็เมื่อจบ turn นั้น retire unit เหล่านั้นก็เป็นสไตล์เกเนเจอร์ปกติเลยนะครับอันที่2คือถ้าเกิดเป็น trigger เนี่ย เลือก rear guard ของคุณ1ใบจนจบ turn นะครับ unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้แล้วก็รับ power บวก 5,000 จบกันไม่จบ turn นั้นนะครับแล้วก็ retire unit นั้นนั่นเองนะก็ ความสามารถคือ Great Nature จ๋าๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือยืน van ก็ได้ยืน rear ก็ดีนะครับถ้าเกิดยืน van เนี่ยก็จะคุ้มกว่าหน่อยก็คือมันสามารถทำความสามารถ2อย่างได้เลยเนาะนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ unit support ของเขานะประมาณนี้นะครับ ต่อไปทหารเสือแห่งดอกพลับพลึงแดงเวร่านะครับก็นี้จะเป็น ของเนโอเนกต้าเนี่ยครับก็จะเป็นของสายทหารเสือนั่นเองนะก็เรียกว่าเป็นสายเก่าแก่อีกสายหนึ่งของเนโอเนกต้านะครับ กับความสามารถเนี่ย Active 1ครั้งต่อ turn นะครับ counter blast 1แล้วก็ retire rear guard ของคุณ2ใบเนาะ เลือกการ์ด2ใบจาก drop ครับนำการ์ดเหล่านั้นเนี่ยไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดของคุณตามลำดับนะตามใจชอบเลยนะตามลำดับตามใจชอบนะแล้วก็ดูการ์ด5บนสุดจากกองเนี่ย เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบอย่างนั้นนะ call การ์ดนั้นลง rear guard แล้วก็สับกองถ้าเกิดการ์ดที่ call เนี่ยติด name ทหารเสือนะครับ ในชื่อการ์ดเนี่ย2ใบ unit นี่รับ drive บวก1จนจบ turn นั่นเองก็เป็นแบบจาก twin drive ก็ได้ drive 3ทีเป็น triple drive นะครับแล้วก็ ความสามารถ continue ที่ช่องแวนการ์ดเนาะถ้าเกิดแวนการ์ดของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด3หรือสูงกว่าแล้วก็คุณมีทหารเสือแห่งดอกกล้วยไม้ซาอุนนะครับก็คือใบนี้นะครับผม rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมดจะรับ power จากความสามารถ trigger unit ที่ unit นี้ได้รับนะครับก็คือ ได้เช็คได้ trigger ปุ๊บคนอื่นก็ได้ด้วยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็มี4ใบนี้นะครับตัว เสริมของเขานั่นเองนะก็จะเป็นการเล่นของแนวทหารเสือนะครับ ต่อไป Blade Wing Reggie ใบนี้ก็เป็นใบที่เก่าแก่อีกใบนึงนะครับ ที่กลับมาให้เราเล่นกันนะกับใบนี้ก็คือ ช่องแวนการ์ด active ถ้าเกิดคุณมีการ์ด10ถ้าเกิด soul คุณมีการ์ด10ใบหรือต่ำกว่านะ soul blast 1แล้วก็เลือกการ์ดจาก soul คุณ1ใบนะครับใบการ์ดในสภาพคว่ำนะครับแล้วมีความสามารถ continue ช่องแวนการ์ดคือ ได้รับความสามารถด้านล่างค่าได้ข้างๆด้านล่างทั้งหมดเนี่ย ตามจำนวนการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่ใน bind zone ของคุณนะครับคือถ้าเกิดมี5ใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้รับ power บวก5,000นะครับ แล้วมันจะทำงานใน turn คู่แข่งแล้วนะด้วยความที่มันเป็น continue เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมี7ใบเนี่ย ในเรื่องของคุณนะครับอยู่ในรับ power บวก10,000แล้วก็ drive บวก1นะครับถ้าเกิดมี10ใบหรือมากกว่าเนี่ยในเรื่องของคุณนะครับ อยู่ในรับ power บวก10,000แล้วก็ critical บวก2นะครับก็เรียกว่าความสามารถรุนแรงตาม bind zone นะครับแต่ว่าถ้าเกิด bind ถึง10ใบเนี่ย deck ก็อาจจะมีโอกาสเอา <laughs> ได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถ auto แวนการ์ดนะเมื่อโจมตีใช่ไหมถ้าใน bind zone คุณมีการ์ดที่คว่ำอยู่15ใบหรือมากกว่านะครับเลือกแวนการ์ดของคู่แข่ง1ใบนะสร้างความเสียหาย2 damage เลยนะครับผมก็คือ2 damage เลยนะครับมันไม่มีความสามารถแบบเมื่อหลายๆใบที่แบบชอบว่าถ้าเกิดคู่แข่งมี damage 4ใบหรือน้อยกว่าให้ทำ1 damage อันนี้คือมัน15ใบปุ๊บยิง2 damage เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้กับ Blade Wing Reggie นะครับเพราะความสามารถรุนแรงตาม bind zone เนาะ เรามานี่ดีกว่านะครับผมเชื่อว่าหลายคนรออยู่นะกับ Liberator เพลิงสีคราม Prominence Core นั่นเองนะครับก็ความสามารถเนี่ย Active 1ครั้งต่อ turn เนาะ counter blast 1แล้วก็ retire rear guard 1ใบครับก็คือ ดู top deck 4ใบนะครับแล้วก็เลือก unit นะไม่เกิน2ใบอย่างนั้นนะครับ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard นำการ์ดที่เหลือเนี่ยไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณนะครับตามใจชอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณมี Liberator Percival ใน soul คุณนะครับ Percival เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ตัวออกมานานแหละไม่มีในกล่องนี้นะครับออกมาตั้งแต่เล่นกับกุนกวินน่ะไอตัวเก่งๆนะครับผมนะ Percival อยู่ใน soul คุณนะจะเลือกไม่เกิน4ใบแทน2ใบนะครับผมนะ แล้วก็ความสามารถที่ช่องแวนการ์ดนะครับเมื่อ rear guard ของคุณเนี่ยลงสนามและจบ turn นะอยู่นั้นนะครับแล้วอยู่ในรับ power บวก 3,000 จากนั้นเนี่ย ถ้า unit นั้นคือ Liberator แห่งคำสาบานอากูเวลนะครับ และแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเนี่ยคือที่เข้าพื้นฐานของ unit จะกลายเป็น2นะครับก็ โกแรงอยู่แรงต่อ <laughs> แรงต่อไปนะครับผมนะก็มีมา4ใบนะครับผมนะมีก็แบบว่า Liberator ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีพร้อมกับฮิวเกรด3ของเขานะครับนะแต่นี้ก็อาจจะแบบว่า ใครเก็บโกลก็น่าจะมีของพวกนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีเป็นไรนะครับเดี๋ยวเขามี รีเดี๋ยวเขามีต่อไป Shadow Paladin ครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งกาจ แต่เอาอันนี้มาอ่านเลยดีกว่าเนี่ยแล้วก็เปิดสุ่มได้แล้วนะกรอบทองนะครับ กับ Revenger Raging Form Dragon นะครับคือเมื่ออยู่ในเนี้ยลงสนามบนช่องแวนการ์ดใช่ไหมถ้าเกิด damage zone ของคุณเนี่ยมีการ์ด4ใบหรือว่ามากกว่านะครับ counter blast 1แล้วก็ค้นหาการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณในไม่เกิน1ใบครับ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดของคุณนะครับ แล้วก็สามารถ auto ที่ช่องแวนการ์ดเนาะ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี retire rear guard ของคุณที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดนะครับ3ใบนะ เลือกการ์ดเกรด3ที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดจากบนมือคุณไม่เกิน1ใบ ride การ์ดในสภาพ stand นะครับก็ไม่มี drive ลงไม่ลบอะไรทั้งนั้นเลยนะครับก็เอาไป combo กับมันไม่ได้บอกว่าห้าม ride ตัวเองด้วยนะครับผมนะขอแค่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดคือ เอาไปเล่นกับตัวเก่าเช่น Modded Phantom อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับซึ่ง ก็เป็นของที่ออกมานานพอสมควรล่ะใครที่มาตาม Shadow Paladin ในช่วง รูอ่านอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมีรีนะของเด็ดๆเนี่ยไทยเราจัดมาให้รีมาให้ยับหมดนะครับผมนะ อ่ะต่อไปครับ Ring Joker นั่นเองกับ Star Vader Infinite Zero Dragon นะครับนะตัวนี้เนี่ยคือเมื่อลงสนามมาช่องแวนการ์ดถ้าเกิดถูก ride ทับนะครับ counter blast 1นะหรือว่าถูก ride ทับก็ได้คือลงปุ๊บหรือว่า ride ทับเนี่ยความสามารถทำงานหมดเลย counter blast 1แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบเนาะเลือก rear guard ของแข่ง1ใบครับอ๋อล็อกอยู่ในนั้นถ้าเกิด damage zone ของคุณเนี่ยมีการ์ด4ใบหรือมากกว่านะเลือก rear guard แถวหน้าแล้วก็แถวหลังคู่แข่งนะ อย่างละ1ใบแทนการเลือกเพียง1ใบแทนนะครับก็คือถ้าเกิดว่า damage เราเยอะเนี่ยก็คือ จากล็อก1ได้ล็อก2นะครับแล้วก็ van หรือ rear ก็ได้เถอะคุณอยู่ในรับ power บวก5,000จำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งนะครับก็เป็นตัว van ก็ได้เป็นตัว rear ก็ดีแต่ว่า van มันจะคุ้มก็คือแบบว่าตอนมันโดน ride ทับเราไปเล่นกับตัวเก่งๆอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ล็อกมากขึ้นแล้วก็ ล็อกตอน4 damage เนี่ยก็คือจะเยี่ยมยอดนะครับนะ นี่มัน ซ่อนอยู่2ใบนะครับวางซ้อนกันแล้วกับนี่เลย กับทาจิเกษตรนะครับมังกรประการสไปโนไดรเวอร์นะครับย้ำอีกทีหน้าตาจะเหมือนไดโนเสาร์อย่างไรแต่เขาบอกเขาคือมังกรก็มังกรตามเข้าไปนะครับ คือเมื่ออยู่เนี้ยบนช่องแวนการ์ดโจมตีหรือถูก ride นะครับก็คือเหมือนไอตัวเมื่อกี้นะคล้ายๆกัน counter blast 1แล้วก็ retire rear guard ของคุณ2ใบเนาะแล้วก็ได้รับ1 Imaginary Gift Accel แล้วก็จั่วการ์ด1ใบแล้วก็เลือกการ์ดจากมือคุณ1ใบเนี่ย call ลงช่อง rear guard ครับจากนั้นเนี่ยด้วยเหนือคุณ2ใบเหล่านั้นแล้ว power บวก 5,000 จนจบ turn เนาะแล้วก็ความสามารถที่ rear guard 1ครั้งต่อ turn เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit นำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยในสภาพความหนักเป็นเกรดสรรพวุธของ unit นี้นั่นเองครับก็จะเป็นการเล่นกับเกรดเหมือนเดิมเนาะนะครับก็จะมีมาให้ตามนี้เลยนะ ต่อไปครับกับสาย Ultimate Riser หรือว่า ของ Nova Grabber นั่นเองนะครับก็ไม่ได้เห็นหน้ากันมานานนะครับก็ถ้าเกิดใครตามเนี่ยก็คือตั้งแต่ แรกๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถดังนี้ครับคือ auto vanguard นะเมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard คนที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดนะครับโจมตี counter blast 2แล้วก็ rest unit นี้ stand unit นั้นและก็ unit นี้นะครับผม <laughs> unit นั้น unit นี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อันที่2คือแวนการ์ดนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีใช่ไหมถ้าเกิดคุณได้มี rear guard แถวหน้าที่ stand อยู่นะครับ counter blast 1แล้วก็เลือกการ์ดเกรด2ที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดจากใน soul ของคุณหนึ่งใบครับ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand แล้วก็เมื่อจบ turn นั้นนะครับเลือกการ์ดเกรด3ที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดใน soul คุณหนึ่งใบนะครับ ride การ์ดนั้นในสภาพ rest นั่นเองนะครับก็ Raiser การ์ดเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้มีรีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ผมว่าเขา อาจจะมีก็ได้ไม่รู้นะครับผมนะ อันนี้ต่อไปเป็นนุบัตบะครับกับเซียนดาบไร้พ่าย ไดโฮซันนะครับโอ้คุณลุงนี่ความสามารถก็คือแวนการ์ดครับเมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ดนะครับ ผมเนี่ยสามารถ counter blast 1แล้วก็ soul blast 1แล้วก็เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบนะนำการ์ดใบนั้นเนี่ยกลับขึ้นมือเจ้าของนะครับแล้วก็จนจบการต่อสู้นั้นเนี่ย unit นี้รับ power บวก 5,000 drive บวกแล้วก็ถ้าเกิดแวนการ์ดของแข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเนี่ยแล้วคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่าครับ unit จะรับ power บวก 10,000 แล้วก็ critical บวก1ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ต่อไปครับคือความสามารถ auto ที่ช่องแวนการ์ดเมื่อ normal unit ของคุณเนี่ยไม่ใช่ของคุณของคู่แข่งนะครับลงสนามบนช่อง rear guard ใน turn คู่แข่งนะครับ นะแล้วก็ถ้าคู่แข่งไหนมีการ์ดบนมือ4ใบหรือมากกว่านะคู่แข่ง เลือกการ์ดจะเป็นตัวหนึ่งใบครับทิ้งการ์ดไปนั้นนะจะเป็นตัวแบบว่าออกแนวแบบว่า control เกมนิดนึงอะสไตล์นุบาธามานะครับคุมมือนะคุมมือแล้วก็ แค่สุดท้ายนะครับกับ Angel Feather นั่นเองครับกับ Prophecy Celestial Remiel นั่นเองนะครับก็ความสามารถคือที่บอกว่าเมื่อตัวเนี้ยตีนะครับในช่องแวนการ์ด soul blast 1แล้วก็ counter charge หรือว่าหงาย damage zone ของเรา1ใบอะไรนะครับ จากนั้น stand rear guard ทั้งหมดของคุณที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone นะต่อจำนวนการ์ดที่ stand นี้ทุกๆนั้นนะทุกๆ2ใบนะครับคุณจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ rear guard ทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก 5,000 จบ turn นะครับแล้วก็มีความสามารถ auto ที่ช่องแวนการ์ดหรือว่า rear guard ได้เขาบอกว่า เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณนะถ้าเกิด damage ของคุณเนี่ยมี4ใบหรือว่ามากกว่าครับคุณสามารถนำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเข้า damage zone ได้ถ้าเกิดคุณทำนะครับเรียกการ์ดจาก damage zone คุณ1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วก็ หาก unit เนี้ยอยู่ในช่อง rear guard นะครับนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณเนาะนะ ก็จะมีตามนี้ครับ ครบแล้วนะครับ หลากหลาย clan หลากหลายโอ้โหมากันแบบครบครันเลยทีเดียวนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าให้สังเกตเห็นง่ายๆถ้าเกิดใครตามแวนการ์ดมาตั้งแต่ยุคสมัยแรกเริ่มก่อนมันจะรีจักรวาลไปนะครับก็ จะเป็น unit ที่เห็นง่ายๆในช่วงของยุค Limit Break Break Ride ในช่วงเนี้ยประมาณนี้นะโอ้โหพูดแล้วก็รู้สึกแก่ <laughs> นะก็จะกลับมาให้เล่นในชุดนี้ถ้าใครแบบยังคิดถึงในพวก unit เหล่านั้น อยากเอามาเล่นใน Format V ยังคิดถึง Format V ยังรู้สึกว่าเอ้ย V มันยังเล่นอยู่ฉันชอบเล่น V อยู่อย่างเงี้ยก็ ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งชุดที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นหนึ่งชุดที่บังคับให้คุณต้องมีแล้วแหละเพราะว่ามันมีฮิวเกรด 3 พวกนี้แล้วก็มี unit อะไรมากมายแต่ว่าที่ เด่นๆเจ๋งๆเลยในกล่องนี้ที่เรียกว่าน่าจะเป็นแบบว่าขวัญใจก็คือ Revenger Liberator นะครับแต่ว่าอันอื่นก็มีเก่งเหมือนกันนะครับก็ลองดูแต่มันจะเด่นๆก็คืออี2ใบนั้นแหละนะครับที่แบบคาดการณ์ว่าทุกคนชอบเท่เก่งนะครับผมแต่ใบอื่นก็เก่งเหมือนกันนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ จับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะครับแล้วก็สุ่มหลังกล่องได้อะไรก็คอมเมนต์แชร์บอกกันได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับอีของทองไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ